เราจับมือร่วมกันนะคะในการพัฒนาในการทำงานเนี่ย
อืม
ก็เรียนท่านผู้ชมด้วยเนี่ยนะคะว่า เราเนี่ยได้ร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นปปชเองนะคะแล้วก็ทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินวุฒิสภาเป็นกำลังสำคัญนะคะจริงๆแล้วศูนย์คุณธรรมก็เป็นหน่วยทางวิชาการเป็นหน่วยงานเล็กๆแต่ว่าได้ผู้ใหญ่หลายๆองค์กรเนี่ยที่มาให้ความสำคัญและองค์กรอิสระเหล่านี้นะคะก็
อืม อืม
รวมกันแล้วก็เชิญองค์กรดีๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะบ้านเมืองเราจะไปไม่รอดแล้วมั้งนะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ ท่านพาณิชย์ท่านประธานผู้ตรวจการแผ่นดินได้พูดเนี่ยนะคะแล้วก็ทางปปชเขาก็ไม่ได้ตรวจจับอย่างเดียวนะคะ
อืม
ก็ดิฉันก็อยากจะพูดแทนเขาด้วยนะคะว่าเขาก็มีการส่งเสริมนะคะมีองค์กรดีๆมีหน่วยงานดีๆแล้วเราก็มาร่วมมือกันให้กำลังใจ
ครับ ครับ
แล้วก็มีกระบวนการพัฒนาค่ะ
ก็คงเป็นเรื่องของการมีส่วนร่วมแล้วก็มีการเครือข่ายที่ร่วมกันทำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต่อใน ช่วงแรกของรายการขอยุติเป็นแค่นี้นะครับเดี๋ยวสักครู่จะกลับมาช่วงที่สองเราคงจะไปถึงจังหวัดครับ
วันนี้เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นหลายอย่างที่ห้องสามทับสองจากเดิมที่เคยชินตากับภาพเด็กๆจับกลุ่มลอกการบ้านส่งครูทุกเช้า กลายมาเป็นกลุ่มสอนการบ้านแบบเพื่อนช่วยเพื่อนขึ้นมาแทน หลังจากที่เด็กๆได้ร่วมกันคิดทำโครงงานคุณธรรมในประเด็นความซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์มันก็มีหลายอย่าง แต่ว่าเราจะเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนก็คือเรื่องลอกการบ้านนะคะ
มีกฎว่าห้ามลอกการบ้านกัน คนที่ทำการบ้านได้ก็ให้สอนเพื่อน
ก็ทำให้เพื่อนมีความรู้มากขึ้น เราได้ทบทวนตัวเราเองด้วย
เราทำเองเราไม่ต้องลอกใครทำให้เราภูมิใจในตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
คือกระบวนการเรียนรู้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปสู่ความก้าวหน้า จากการทำโครงงานคุณธรรมที่โรงเรียนใช้เป็นเครื่องมือพัฒนาบูรณาการลงสู่วิชาชุมนุม โดยมีครูประจำชั้นคอยให้คำปรึกษา ให้โจทย์กว้าง เปิดอิสระให้เด็กคิดสร้างสรรค์ หลากหลายรูปแบบและลงมือทำด้วยตนเอง ทั้งปัญหาใกล้ตัว หรือสิ่งดีที่อยากทำ
เราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินจากตัวเรา คือเราสามารถเราดูว่าไหนที่เราทำได้เราก็จะทำ
สำคัญที่สุดคือเขาได้คิดเองเขาก็จะทำได้ แล้วเขาก็จะตั้งใจในการทำ
อ่าได้ความรับผิดชอบตบมือให้พี่พลอยหน่อย
อีกหนึ่งโครงงานคุณธรรมของห้องสามทับสองคือกิจกรรมจิตอาสาที่เด็กๆตั้งใจมาจัดกิจกรรมให้กับน้องๆในโรงเรียนประถมที่ขาดแคลน ทั้งการจัดฐานเรียนรู้คุณธรรมผ่านเกมสนุกๆ การพาน้องๆลงมือลงแรงช่วยกันทำความสะอาดห้องน้ำ พัฒนาโรงเรียนอย่างไม่รังเกียจเดียดฉัน หรือจัดหาอุปกรณ์กีฬามาให้จากน้ำพักน้ำแรงของพี่ๆที่ช่วยกันทำของขายทำให้วันหนึ่งเต็มๆเป็นวันดีๆที่ทั้งพี่และน้องได้ร่วมกันเรียนรู้สิ่งที่มีค่ามีความหมาย
เราเหนื่อยมาก แต่ว่าพอเราไปเห็นน้องๆมีความสุขกับสิ่งที่เราให้เราก็ดีใจ
สุขใจมากเลยครับ และผู้ให้แบบทุกคนเต็มใจครับ
ทำโครงงานมันพัฒนาเราแบบเหมือนอยากให้เราเป็นคนดี
ได้เห็น ความสามัคคีของพี่ความร่วมมือของน้องๆอะค่ะได้เห็นน้ำใจของกันและกัน
กิจกรรมที่เราทำกันมันก็คือรวมแล้วมันก็คือคุณธรรม
คือการเรียนรู้คุณธรรมจากการลงมือปฏิบัติจริง ได้ซึมซับความสุข ความภาคภูมิใจ ความหมายจากสิ่งที่ตนเองทำ เด็กๆยังได้เรียนรู้ว่าการทำความดีเป็นเรื่องง่ายใกล้ตัวทำได้ทุกที่ทุกเวลาในชีวิต ทำดีแล้วรู้สึกดี จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ทำ
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยซื่อตรงนะครับในตอนที่แล้วท่านผู้ชมได้รับฟังในเรื่องของการสร้างความดีของเด็กและเยาวชน คือบางมูนาคโมเดลนะครับคงได้เรียนรู้ว่าการสร้างคนดีนั้นเนี่ยทำได้แต่ขอให้เขามีความตั้งใจและทุกคนต้องช่วยกันต้องร่วมกันเป็นเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่จนกระทั่งถึงตัวเด็กเองนะครับ ในช่วงที่สองผมคิดว่าเราคงจะกลับมาสู่ในสิ่งที่ทางศูนย์คุณธรรมร่วมกับผู้ตรวจการแผ่นดินทำอีกในส่วนที่สองซึ่งทำเสร็จไปแล้วคือเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หลายคนที่มองว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหามากในเรื่องของความไม่ซื่อตรงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของการดำเนินการต่างๆในเรื่องนี้ผมคิดว่าท่านพานิชเป็นคนเริ่มต้นก่อนที่จะทำในตรงนี้ใช่ไหมช่วยกรุณาให้ความกระจ่างหรือว่าเราจะแก้ปัญหาสิ่งที่ไม่ดีงามขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างไรครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คือที่ที่ มองเรื่องถ้ามองเรื่องของการร้องเรียนที่มีมาที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะ
ครับ
จะมีแต่ความไม่ค่อยดีทั้งหลายนะคะ
ครับ
แต่พอหลังจากที่เราได้มาพบศูนย์คุณธรรมนะคะแล้วก็พบกับปปช ปปชเนี่ยนะคะเขาจะมีการให้รางวัลนะคะองค์การปกครองท้องถิ่น ที่มีหลักธรรมาภิบาลนะคะมีการพัฒนาในทางที่ดีนะมากมายหลากหลายเลยมีสถาบันพระปกเกล้านะคะมีในเรื่องของกพรนะคะเราก็จะเห็นได้ว่าโอ้โหมีแต่คนไม่ดีนะไม่ใช่แต่ว่ามีองค์กรที่ดีเนี่ยอีกมากมายนะคะเราก็เลย
ครับ